สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่องบ่าววิทย์ปั้นข้าวเหนียว channel ครับ มื้อนี้เฮาอยู่บนถนนบางขุนเทียนครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับขนส่งครับ พื้นที่หนึ่งครับ กำลังข้ามสะพานคลองสนามชัยครับ สิใช้ถนนเลียบทางด่วนกาญจนาฝั่งใต้ครับ สิไปออกยังพระราม 2 ด้านหน้าเห็นอยู่รถแล่นอยู่ครับ สิเป็นถนนกาญจนาครับ ทางด่วน M9 ครับ มาถึงนี้เราก็สิเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายไปเบิ่งครับว่า ถนนเส้นนี้เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วไป นี่เป็นถนนเลียบทางด่วนครับ ทางด่วน M9 การขยายถนนกำลังเฮ็ดครับจุดนี้ ฝังเข็มสะพานครับ มาหว่าง 2 อาทิตย์ก่อนนี่ทันลาดยางครับ วันนี้ลาดยางเรียบร้อยแล้วครับ แล่นสะดวกแล่นง่ายแล้วครับ มาแต่กี้เป็นทางขรุขระขรุขระขรุขระ นี่ลาดถนนเรียบร้อยแล้ว ไฟก็มีเรียบร้อยครับ ติดไฟไว้ข้างทางเรียบร้อย ถนนเส้นนี้ครับ มาจากบางขุนเทียนครับ ตัดไปออกใส่สะแกงามซอย 14 ครับ แล้วก็สามารถทะลุไปถนนพระราม 2 ได้ สะดวกแล้วครับ สัญจรจราจรสะดวกแล้ว แต่กี้สิไปสิมาก็ยาก รถติด มาถึงจุดนี้ครับทางก็สิแคบลงครับเพราะว่า งานปิดงาน เสาเข็มทางด่วนครับ แต่ก็ สัญจรได้ง่าย แยกข้างหน้านี่ครับเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายไป ทะลุออกพระราม2เลี้ยวขวา ที่ไปสแกงามซอย14ครับเอาก็เลี้ยวไป ครับ เลี้ยวขวาครับ
มันก็ไม่ไกลมากนะเนี่ย
เลี้ยวซ้ายครับ ตรงไปสิออก ไปออกบางกะดีก็ได้ครับบางกะดี19บางกะดี ไปออกเทียนทะเล20ก็ได้ครับ โอ้
พ่อไม่พาหนูกลับบ้านเหรอ กลับบ้านเลย
บนหัวเฮาเนี่ยครับเป็นทางด่วนครับทางด่วนเชื่อมต่อครับจาก มอเตอร์เวย์ จากทางด่วน กาญจนาฝั่งใต้ครับเชื่อมไปยัง ทางด่วน หมายเลข82ครับยังอยู่ในช่วงระหว่างการก่อสร้างอยู่ครับ เห็นครับ LGD ครับ ยังรอ เสาขึ้น เพื่อจะเชื่อมต่อช่วงครับ อีกไม่นานเกินรอครับได้ใส่แน่นอน ไฟแดงด้านหน้าครับไฟแดงไฟเขียวหน่ายลงอุโมงค์ครับพอลงอุโมงค์ก็สิไปออกข้างบางแคได้ นี่ครับตรงไปบางแคเฮาชิดซ้ายครับซ้ายเพื่อจะไปถนนพระราม2ครับ ช่วงนี้เป็น ทางต่างระดับบางขุนเทียนครับ นะ นี่เป็นด่านเก็บตัง บางขุนเทียน2ครับ นี่ครับเข้ามาโพแล้ว มาโพถนนพระราม2แล้วครับช่วงนี้เป็น ช่วงกม.ที่10ครับ จุดเริ่มต้น ทางด่วนหมายเลข82ครับ ตอนที่หนึ่งช่วงที่หนึ่ง ออกประมาณนี้ครับ ออกมาไปก็ ตรงไป ชิดขวาก็เข้าทางด่วนครับแต่ว่าเราจะวิ่งคู่ขนานเพื่อไปยังบ้านเราครับไปบางกะดีบ้านเรา ทางสัญจรสะดวกแล้วครับถนนพระราม2เสร็จเรียบร้อยก็ ดูกว้างครับ เป็น ทาง14เลนครับ ฝั่งละ7เลน โอเคครับคลิปนี้สิจบไว้เพียงแค่นี้ครับเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สิมาทายให้เบิ่งไหมครับ อาจจะมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ครับ เพื่อให้ช่องเคลื่อนไหวครับจำเป็นต้องทำ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุก Subscribe ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณครับผม